มาค่ะ Donald Trump ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจรดปากกาผ่านอนุมัติ Genius Act ไปเรียบร้อยแล้วกฎหมาย Stablecoin ฉบับแรกของสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ พอรู้อย่างนี้ปุ๊บมีคนถามทันทีเลยว่า อุ๊ย Stablecoin มันจะมาแทน ยู เอส ดอลลาร์เลยไหมคะคำตอบเลยนะคะก็คือไม่มีทางหรอกค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะทรายจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า Genius Act เนี่ยสหรัฐอเมริกาเขาออกมาทำไม ออกมาแล้วเขาได้ประโยชน์อะไร ออกมาเพื่อปกป้องอะไร ที่แน่ๆคือเขาไม่ได้เอาอันนี้ออกมาเพื่อที่จะมาแทงสกุลเงินของตัวเองหรอกค่ะ แต่เขาอาจจะกำลังสร้างอาวุธทางการเงินชิ้นใหม่ก็ได้นะ แล้วเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า Genius Act ที่เป็นกฎหมาย Stablecoin เนี่ยมันจะ Genius เบอร์ไหน คลิปนี้ไม่ได้สนับสนุนโดยใครค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของมุมมองเกี่ยวกับ Cryptocurrency นะคะ ช่อง Sai Money Monster เนี่ยจะไม่ลึกไม่คมขนาดนั้น แต่ว่าโชคดีค่ะที่ได้ไปปรึกษากับทีมงานช่อง RightShift นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่สมนึกที่ใจดี อธิบายข้อมูลให้ฟังนะคะ แล้วก็มีข้อมูลบางส่วนในคลิปนี้มาจากพี่ปกป้องทีมงาน RightShift เหมือนกันด้วย ขอบพระคุณมากค่ะ สนับสนุนข้อมูลคลิปนี้กันได้ที่ คิว อาร์ Code นี้เลยนะคะ หรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันได้ง่ายๆ แค่กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์มาคุยกัน และที่อยากให้ทำที่สุดคือกด subscribe ให้หน่อยค่ะ เผื่อคราวหน้าลงคลิปใหม่เราจะได้เจอกันไง ดีไหม Donald Trump จรดปากกาผ่านร่าง Genius Act กฎหมายฉบับแรกเกี่ยวกับ Stablecoin ถือเป็นชัยชนะหนึ่งของวงการคริปโตอยู่นะ ซึ่งกฎหมายนี้ค่ะมันจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่สามารถรวมมูลค่าตลาด Stablecoin แบบนับพันล้านดอลลาร์สหรัฐเข้ากับเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาได้ในเมื่อสหรัฐอเมริกาดูแล้วแล้วคิดว่า เฮ้ย คริปโตเนี่ยมันโตจังขัดขวางยังไงก็ขวางไม่อยู่แล้ว ถ้างั้นก็เข้ารวมมันไปเลยสักกันแล้วกัน อ่ะ คริปโตอยากใช้กันใช่ไหม ได้จัดมันใส่กรอบใส่กฎเสร็จแล้วเอาไปใช้กันให้เต็มที่เลยจ้า ใช้กันยังไงก็ได้โดยที่อย่ามาสะเทือนตำแหน่งของดอลลาร์สหรัฐและพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเด็ดขาดนะจ๊ะ ก่อนจะเล่ากันไปยาวๆ ขออธิบายนิดนึงก่อนว่า Stablecoin คืออะไร Stablecoin มันคือ Cryptocurrency ที่พยายามจะรักษามูลค่าของตัวมันให้ได้เท่ากับ หนึ่ง เหรียญต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเป็นสกุลเงินอื่นเดี๋ยวว่ากัน ดังนั้น Stablecoin หนึ่ง เหรียญจะมีมูลค่าสามารถแลกได้เป็นดอลลาร์สหรัฐ หนึ่ง ดอลลาร์เสมอ ซึ่งถ้าไม่ใช่ดอลลาร์สหรัฐก็จะเป็นสินทรัพย์อื่นๆก็ได้นะ อย่างแบบมูลค่าของพันธบัตรรัฐบาลอะไรอย่างงี้ก็ได้ แล้วก็ยังมีคนคิดว่า เอ๊ะ แต่ยังไงมันก็ขึ้นชื่อว่าคริปโต ถ้ายังไงมันมันต้องผันผวนสิ อ่ามันจะไม่ผันผวนแบบหลัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบ Bitcoin นะคะ เพราะว่ายังไงก็ตามอย่างที่บอกไปว่า Stablecoin เนี่ยเขาตรึงมูลค่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมหนึ่งเหรียญเท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะไม่ผันผวนขนาดนั้น ยังไงมันก็จะแลกได้ หนึ่ง ดอลลาร์เสมออ่ะบวกลบไม่กี่เซนต์อะถ้ามันไม่ rug pull หรือว่ามันไม่พังนะ ซึ่งความปังของ Stablecoin นะคะก็คือมันเป็นเหรียญที่มีความสะดวกสบายมากค่ะ มันสามารถใช้โอนข้ามชาติได้แบบ ยี่สิบสี่ เจ็ด โอนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันไม่มีวันพักไม่มีวันผ่อน แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรเยอะๆ เหมือนอย่างที่โอนเงิน fiat ข้ามธนาคารกันด้วยนะคะ มันก็เลยเป็นทั้งทางเข้าแล้วก็ทางออกที่สำคัญเลยนะคะของโลก Decentralized ค่ะ เรียกว่าถ้าเกิดว่าจะแบบเออเข้าไปในโลกของ DeFi เนี่ยนะ มันก็จะต้องใช้ Stablecoin เนี่ยแหละค่ะ แล้วแต่ก่อนเนี่ยทรายคือเคยถือ Stablecoin แล้ว การที่ Stablecoin นะ เอาไป stake ไว้แล้วจะได้ดอกเบี้ยแบบ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ คือน้อยมาก เรียกว่าน้อยมากๆเลยในโลกของ DeFi โลกของ Stablecoin ทรายเคยเอาไปฝากนะ สูงสุดได้ดอกเบี้ยแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ UST ของ Terra ไงทำมาแล้ว ซึ่งมันเจ๊งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ กลับไปขีดเส้นใต้ที่ความปังของ Stablecoin นะคะ คือข้อ หนึ่ง สะดวก ข้อ สอง คือให้ดอกเบี้ยได้เยอะ อ้าว ถ้ามันมาทรงดีขนาดนี้แล้วกฎหมาย Stablecoin ก็ผ่านแล้ว มันก็มีความเป็นไปได้ไหมว่า เออ ถ้างั้นเดี๋ยวคนแบบถอนดอลลาร์ไปซื้อ Stablecoin เลยสะดวกกว่าให้ดอกเบี้ยเยอะกว่าอย่างนี้ดอลลาร์มันจะรอดเหรอ ไม่รอดแน่นอนค่ะ Stablecoin อะค่ะ ไม่รอดไปทำอะไรขนาดนั้นที่มันเทียบเท่ากับดอลลาร์สหรัฐได้แน่นอนค่ะ ตรงเนี้ยคือประเด็นเลยนะคะว่า Genius Act ออกมาเพื่อให้ Stablecoin เนี่ยมันไม่สามารถจะมีศักยภาพเทียบเท่ากับดอลลาร์สหรัฐหรือว่าเงินในธนาคารได้ คือกฎข้อแรกของ Stablecoin เลยนะคะ คือห้ามให้ดอกเบี้ย เพราะถ้าเกิดว่า Stablecoin สามารถที่จะจ่ายดอกเบี้ยได้เนี่ยนะ มันจะมีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับดอลลาร์สหรัฐ เทียบเท่ากับเงินฝากธนาคารเลย แล้วมันก็ยังจะปลอดภัยกว่าอีกด้วย เพราะอย่างที่บอกว่า Stablecoin เนี่ยมันจะต้องเป็น back แบบเต็มจำนวนคือ หนึ่งต่อหนึ่ง ใช่ป่ะ ในขณะที่เงินฝากในธนาคารนะเอาจริงๆมันเป็น fractional reserve นะ คือสิ่งที่มา back ข้างหลังเงินอะมันไม่เคยเต็มจำนวนอยู่แล้วค่ะ มันไม่มีทองมา back หรอกนะ เงินฝากอะซึ่งตรงนี้แหละมันจะเท่ากับว่ามีความเสี่ยงที่คนจะแห่กันถอนดอลลาร์มาใช้ Stablecoin จริงๆ เพราะว่าเงินฝากในธนาคารที่เรียกว่า fractional reserve เนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงมาก เสี่ยงยังไง มันเป็นวิธีเสกเงินยังไง อันนี้อธิบายกันยาวนิดนึง ทรายเคยมีทำไว้ในคลิปนี้แล้วนะ คลิปชื่อว่าวิธีเสกเงินของระบบ Modern Financial ไปกดดูกันได้ ซึ่งในระบบเนี่ยถ้ามันมีทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า มีเงินที่เสี่ยงน้อยกว่า มันจะทำให้เงินที่เสี่ยงมากกว่าเนี่ยมันสามารถล่มลงมาได้ทั้งระบบเลย ส่วนถ้าใครอยากจะเข้าใจบริบทตรงนี้ให้มันละเอียดลึกซึ้งมากขึ้นนะคะทรายแนะนำให้เข้าไปที่เพจ Unfiat Thai Ratel ค่ะ อันนี้เป็นเพจของพี่ปกป้องจากทีมงาน RightShift นะคะ ซึ่ง Genius Act ออกมาแน่นอนเขาออกมาเพื่อที่จะวางกติกาให้กับ Stablecoin ใช่ปะกติกาข้อ หนึ่ง ของ Stablecoin เลยนะ ก็คือ สถาบันการเงินใดก็ตามที่ได้รับอนุญาตจาก OCC หรือว่า Office of Comptroller of the Currency จะสามารถจัดเก็บและก็ดูแลธุรกรรม Cryptocurrency แล้วก็สินทรัพย์ดิจิทัล Stablecoin Bitcoin อะไรเนี่ยในนามของลูกค้า ภายใต้มาตรฐานการธนาคารที่มั่นคงและปลอดภัย แบบเดียวกันกับที่ธนาคารให้บริการในการซื้อหุ้นซื้อกองทุนกับคุณที่เคยทำทำมาแบบนั้นเลยตราบใดที่พวกเขามีนโยบายในการจัดการกับความเสี่ยง แล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายต่อต้านการฟอกเงินทั้งหมดที่ถูกกำหนดมา กฎหมายฉบับนี้สรุปโดยรวมก็คือมันปูทางให้พวกสินทรัพย์ดิจิทัลนะมันสามารถควบรวมกันกับเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่อยู่บนพื้นฐานของดอลลาร์สหรัฐได้ ซึ่งตอนนี้ก็เลยมีหลายสถาบันนะคะ ออก Stablecoin มาเป็นสถาบันใหญ่ๆด้วยอย่างเช่น JP Morgan นะคะ ออกเหรียญ JPMD บริษัท Payment PayServe ประกาศ Stablecoin นะคะ จะจับคู่กับการทำธุรกรรมถึง เก้าหมื่น ล้านรายการค่ะ Walmart ค่ะ ห้างยอดฮิตเลยนะคะ กับ Amazon ก็มีรายงานว่ากำลังจะออกโทเค็นที่เป็น Stablecoin ของตัวเองด้วย อ่ะถ้างั้นเรามาดูกันนะคะว่า Genius Act เนี่ยมันจะสามารถควบรวมสินทรัพย์ดิจิทัลเข้ากับเศรษฐกิจของสหรัฐได้ยังไง ซึ่ง Market Cap ของ Stablecoin ก็คือหลักพันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยใช่ไหมคะทำให้กฎหมายนี้เนี่ยค่ะสามารถที่จะผ่านมาได้ด้วยคะแนนเสียง หกสิบแปด ต่อ สามสิบ เลยค่ะ ซึ่งทรายรวมกฎที่สำคัญมาให้ สี่ ข้อนะคะ ข้อ หนึ่ง คือ ธนาคารและสถาบันการเงินที่ได้รับอนุมัติจาก OCC เท่านั้นที่สามารถจัดสรรดูแล Stablecoin เหล่านี้ได้ ข้อ สอง ค่ะ คือวิธีหนุนหลัง Stablecoin จะต้องเป็นแบบ Full Reserve Backing เท่านั้น คือไม่ใช่แบบ Fractional Reserve Banking นะคะ พวก fractional อ่ะมันเอาไว้ใช้สำหรับเงินฝากแบบแต่ก่อนทั่วๆไปเงินฝากตอนนี้แหละ พวกที่มันเป็นเงิน fiat อ่ะ แต่ Stablecoin ค่ะ คือจะต้องมีดอลลาร์หรือจะต้องมีมูลค่าของพันธบัตรหนุนหลังชนิดที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เท่านั้น ต้องปลอดภัยแบบนี้ ข้อ สาม คือคนที่ออกเหรียญ Stablecoin ออกมานะคะ จะต้องคอยเผยแพร่การตรวจสอบโดยบุคคลที่ สาม ทุกๆ เดือนเพื่อที่จะพิสูจน์นะคะว่าโทเค็นของพวกเขาเนี่ยยังมีหลักประกันแบบ full reserve banking อยู่นะ คือ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เสมอ ไม่ใช่แบบมาโกงมาหายไปอะไรอย่างงี้ไม่ได้ ดังนั้นโทเค็นที่ว่าพวกนี้เนี่ยพิมพ์ออกมาจากอากาศไม่ได้นะจ๊ะ จะมาแบบว่าพิมพ์เงินพิมพ์เงินอะไรอย่างเงี้ยห้ามทำไม่ได้ ข้อ สี่ คือพวก stablecoin เนี้ยมันจะต้องมีการ KYC ค่ะ Know Your Customer ที่แบบ เราจะต้องยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วแบบทำเงี้ยหันซ้ายหันขวาขึ้นขึ้นลงลงกว่าจะผ่านนานเหลือเกิน ทุกลิงก์ในการทำธุรกรรมนะคะ จะต้องรู้ว่าใครโอน แล้วก็โอนไปไหน ไปเริ่มต้นที่ใครใครได้รับต้องรู้ให้ชัดแบบนี้ ฟังดูก็แบบ เออเออดูปลอดภัยดูดูน่าใช้ดีเนาะแล้วด้วยกฎหลักๆ สี่ ข้อใน Genius Act นี้นะคะ ก็จะทำให้ Stablecoin เนี่ยมีความน่าเชื่อถือเท่ากับเงินในบัญชีของคุณเลยค่ะ โดยที่มันเนี่ยจะไม่สามารถให้ดอกเบี้ยได้ เพราะฉะนั้นมันจะไม่สามารถมาเขย่าบัลลังก์ของ ยู เอส ดอลลาร์ได้ ซึ่งถ้าเกิดว่ากฎหมายสามารถจะตีกรอบ Stablecoin ได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยมันก็จะหมายความว่าเท่ากับควบคุมได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาเขาแบบใช้ Stablecoin กันแพร่หลายเลยในการทำธุรกิจในการทำเศรษฐกิจอะไรใดๆเนี่ยให้เงินมันสามารถตัว ยู เอส Digital นะมันสามารถเข้าถึงแบบโทรศัพท์ของทุกคน gadget ของทุกคนได้แล้วมันแบบโอ้ยใช้กันแพร่หลายจริงๆ ทีนี้ทุกคนก็จะต้องติดกับดักเดิมค่ะ ก็คือจะใช้ระบบ Stablecoin ที่มันเป็นของสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะ มันก็จะเพิ่มความเป็นไปได้ขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างค่ะ ความเป็นไปได้เฉยๆนะว่าสหรัฐอเมริกาจะสามารถใช้กฎหมายนี้ในการกีดกัน หรือแม้แต่คว่ำบาตร Stablecoin ที่ back ด้วยเงินสกุลอื่นๆค่ะ ไม่ให้เข้ามามีบทบาทในการค้าขายในเศรษฐกิจดิจิทัลกับสหรัฐอเมริกาได้ ตัดคู่แข่งมันจะต้องเอาให้เรียบ เดี๋ยวมันจะกลับมาเล่นงานเราได้ ถ้าอย่างนั้นดีเลย เราสามารถที่จะกำจัดคู่แข่งไม่สิ freeze คู่แข่งไม่ให้มันแบบยิ่งใหญ่ไปกว่าเราได้และกับ Stablecoin ใช่ไหม ถ้างั้น step ต่อไปเริ่มเลยค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาเตรียมกันไว้ตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะเซ็นอนุมัติ Genius Act แล้วนะคะ ก็คือ Bitcoin Act ค่ะ ซึ่ง Bitcoin Act เนี่ยนะคะเขาเป็นข้อเสนอว่าจะให้รัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยมี Bitcoin เป็น Reserve ให้ได้ หนึ่ง ล้านเหรียญ Bitcoin Bitcoin Act ถูกนำเสนอโดย สวซินเทีย ลูมิส ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งมันจะทำให้รัฐบาลสหรัฐเนี่ยเป็นผู้ซื้อ Bitcoin แล้วก็สร้างสำรอง Bitcoin เชิงกลยุทธ์ไปพร้อมๆกับการถือทองคำ Act นี้เนี่ยเรียกร้องให้ ยู เอส Treasury นะคะร่วมกับ Federal Reserve Bank ซื้อ Bitcoin ให้ได้ หนึ่ง ล้าน Bitcoin ค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ supply ทั้งหมด ซึ่งใน Bitcoin Act นะคะยังมีบอกด้วยค่ะว่าจะให้ประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์ในการถือครอง Bitcoin ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่มีข้อจำกัดจากรัฐบาลนะคะ เพราะว่าตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะช่วยให้คนหรือประชาชนทั่วๆไปเขากังวลน้อยลงว่าเออเดี๋ยวอยู่ๆรัฐบาลจะมาแบน Bitcoin หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกามี Bitcoin เป็นทุนสำรองเนี่ยอันนี้มันก็จะช่วยเรื่องของการต่อต้านเงินเฟ้อได้ แล้วมันก็จะช่วยเรื่องของวิธีการกระจายหนี้ที่ตอนนี้มีตั้ง สามสิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐของอเมริกาได้ด้วยอ่ะมาเดี๋ยวท้ายคลิป Sai สรุปให้ฟังอีกทีนึงนะ สรุปคลิปนี้แล้วก็คือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมองเห็นความจำเป็นที่สหรัฐอเมริกาอาจจะต้องถือ Bitcoin เป็น Reserve มากขึ้น คือตาม Bitcoin Act แล้วจะต้องถือให้ได้ถึง หนึ่ง ล้านเหรียญ Bitcoin ใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่าจะถือให้ได้ถึง หนึ่ง ล้านเหรียญ Bitcoin เนี่ยเท่ากับว่ามันจะต้องมีเศรษฐกิจ Cryptocurrency เกิดขึ้นในประเทศแล้วแหละ และถ้าเกิดว่ามันจะมีเศรษฐกิจที่เป็น Cryptocurrency Decentralized เกิดขึ้น มีโลก DeFi เกิดขึ้น มันต้องมีตัวกลางคือ Stablecoin ซึ่ง Stablecoin เนี่ยจะเปิดให้ใช้แบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เดี๋ยวถ้าเกิดเปิดแบบนั้นเนี่ยมันจะมาทำลายเศรษฐกิจของประเทศโดยที่สำคัญคือถ้ามันให้ดอกเบี้ยได้เนี่ยมันจะมาทำลายเงินดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ร่วมกันเนี่ยก็คือไปบอนไซ Stablecoin เอาไว้ก่อนเลย คือห้ามโตไปมากกว่านี้นะ you เอามาใช้ได้แค่เท่าที่เศรษฐกิจหรือว่าดอลลาร์สหรัฐไม่พังเท่านั้น และพอควบคุมได้ขนาดนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าประเทศอื่นเกิดอยากจะตามในเรื่องกฎหมายของ Stablecoin อะไรออกมา แล้วอยากจะมาจอยกันกับระบบ DeFi ของสหรัฐอเมริกาก็อาจจะถูกแบนหรือถูกไม่ให้ใช้ Stablecoin ที่แบ็กหลังโดยสกุลเงินของประเทศอื่นได้ เพราะฉะนั้นคำถามแรกที่ป้ายเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะว่า ตกลงเนี่ย Stablecoin Cryptocurrency จะมาแทนดอลลาร์ไหมคะ คำตอบเลยก็คือว่า โอ้โห เขากันท่าสักขนาดนี้ไม่ได้หรอกค่ะ